หงส์แดงลุ้นทำสถิติคว้าแชมป์ลีกคัพเยอะมากที่สุดในเกาะอังกฤษ จากชัยชนะเหนืออาร์เซนอล สองประตูต่อศูนย์ ณ สนามเอมิเรตส์สเตเดียมเมื่อคืนวันก่อน ส่งผลให้ลิเวอร์พูลทะยานเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยรายการคาราบาวคัพหรือลีกคัพที่เป็นชื่อเก่าแก่ โดยจะดวลกันกับสิงห์บลูเชลซีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีนี้ คาราบาวคัพหรือลีกคัพเดิมถือเป็นอีกหนึ่งรายการฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ของอังกฤษ จัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง เป็นรองรายการ เอฟ เอ คัพที่เป็นบอลถ้วยเก่าแก่ที่สุดในอังกฤษที่จัดการแข่งขันครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่ง คาราบาวคัพหรือลีกคัพเป็นการแข่งขันแบบแพ้คัดออก โดยทีมที่มีสิทธิ์เข้าแข่งขันทั้งหมด เก้าสิบสอง ทีม คือทีมจากลีกสูงสุดหรือพรีเมียร์ลีกจำนวน ยี่สิบ ทีม และอีก เจ็ดสิบสอง ทีมจากแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ยี่สิบสี่ ทีม ลีกวันอังกฤษ ยี่สิบสี่ ทีม และลีกทูอังกฤษอีก ยี่สิบสี่ ทีม รวมทั้งสิ้นเป็น เก้าสิบสอง ทีม ซึ่งจะต่างจาก เอฟ เอ คัพที่จะเปิดกว้างกว่าทุกทีมทุกระดับลีก ทุกสโมสรจะมีสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันได้ พูดถึงคาราบาวคัพในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่แทบจะจองถ้วยรายการนี้ไว้เลย โดยที่พวกเขาคว้าแชมป์มาได้ถึง หก สมัยจากการเข้าชิง หก ครั้ง นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีล่าสุด โดยสถิติทั้งหมดพวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้ได้ แปด ครั้ง และเป็นรองแชมป์อีก หนึ่ง ครั้ง มาในปีนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเป็นทีมที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้มากที่สุดแบบเดี่ยวๆ เพราะแชมป์เก่าที่คว้าแชมป์รายการนี้เท่ากับลิเวอร์พูลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ พวกเขาพลาดท่าตกรอบ สิบหก ทีมด้วยน้ำมือของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดในการดวลจุดโทษหลังเสมอในเวลา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ส่วนคู่ชิงชนะเลิศของลิเวอร์พูลคือสิงห์บลูเชลซีที่พวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้ได้ทั้งหมด ห้า ครั้ง และเป็นรองแชมป์อีก สาม ครั้งแชมป์ครั้งล่าสุดที่พวกเขาทำได้คือปี สองพันสิบห้า ด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ สถิติการเจอกันในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยรายการคาราบาวคัพระหว่างลิเวอร์พูลและเชลซีเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อปี สองพันห้า ซึ่งตอนนั้นจะชื่อว่าคาร์ลิงคัพ โดยเป็นทางเชลซีที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สามประตูต่อสอง ในการต่อเวลาพิเศษ หลังจากเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีที่ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาในปีนี้นี่จะเป็นครั้งที่สองของทั้งสองทีมที่จะได้ดวลกันในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยลีกคัพ และเป็นโอกาสอันดีที่ลิเวอร์พูลจะได้ทำการล้างตาเชลซีจากปี สองพันห้า และหากทำได้สำเร็จทีมรักของเราจะพุ่งทะยานไปเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกคัพได้เยอะมากที่สุดในเกาะอังกฤษแบบเดี่ยวๆเลยล่ะครับ แต่ก่อนจะถึงวันนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยรายการคาราบาวครับ อย่าลืมว่าระหว่างทางมีทั้งฟุตบอลลีก ถ้วย เอฟ เอ คัพ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ให้พวกเราได้ตามเชียร์ให้กำลังใจทีมรักอีกหลายแมตช์เลยล่ะครับ